สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ AA9 Win กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผม FXKUx6 นะช่อง X6 นะกดให้ครบ100 sub หน่อยนะท่านผู้ชมนะแจกเหมือนกันครับผมช่องนี้ก็แจกเหมือนกันนะวันนี้เราไปที่สล็อตกันเลยดีกว่านะไม่พูดเยอะละตามให้หน่อยเป็นพอผมท่านผู้ชมนะไม่ขออะไรมากนะ PG Soft ครับผมมาวันนี้ PG เราจะไปลุยซื้อ free spin เกมอะไรกันดีเอ่ยท่านผู้ชมจะไม่ซื้อหรือจะกดธรรมดานะวันนี้งบเยอะเหมือนกันครับผมท่านผู้ชมนะ นี่เลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะ นี่พระถังซัมจั๋งเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะมีคนเล่นอยู่822คนครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าเดือดนะ ทำมันเล่นไปครับผมเก็บไว้นะเกมนี้นะ นี่ครับผมพระถังซัมจั๋งวันนี้งบ 14,659 บาทครับผม scatter มันจะมาช่อง 2 3 4ถ้า scatter มาช่อง 1 กับ 2 มันจะทำการ respin ไว้ให้เรานะ work มากครับผมเกมนี้ก็อยู่มานานแล้วครับผมวันนี้งบหมื่นกว่าก็เราต้อง bet หนักกันหน่อยนะ bet ละ120ไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะ มาดูซิว่า scatter จะได้หรือเปล่าวันนี้ ผมว่าไม่120ดีกว่าไม่จำเป็นต้อง bet เยอะนะเกมนี้90 บาทพอ เราจะไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชมนะ เอานี่ดีกว่า auto ไปก่อนท่านผู้ชมนะ auto ไปทีละ30รอบพอเรื่อยๆครับผมขำๆกรุบกริบ scatter ช่อง2 3มาหน่อยดิเพื่อนนะ ไปกันเรื่อยๆท่านผู้ชมนะใจเย็นๆ เรายังไม่ได้ลุ้น scatter นะท่านผู้ชมนะ กดมือบ้างครับผม มันจะยากจะเย็นอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ ไม่ได้เล่นนานเลยนะเกมนี้นะพูดถึงอะ2 4 5 เดือนได้เลยหลายเดือนนะท่านผู้ชมนะ วันนี้มีโอกาสนะผมก็เลยมาจัดใน 9 Win หน่อยนะ หรือว่าเครื่องมันร้อนต้องเพิ่ม bet แล้ววะท่านผู้ชมนะ150นะ120เราไม่เล่นหรอก มาหน่อยเพื่อนเอ้ย big win มีไหม scatter เข้ายากผมต้องเทอร์โบอันเนี้ยต้องเทอร์โบแบบนี้ไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะ ไม่นะเราจะแบบอย่างนี้ก็พอผม ยังไม่ได้ลุ้น scatter ว่ะ bet แพงไปเปล่าวะ โอ้โหมีกระตุกด้วยนะท่านผู้ชมนะ ยังไงเนี่ยเพื่อน ไม่ไหวไปท่านผู้ชมนะผมต้องแบบว่าใช้สูตรแล้วล่ะ ใช้สูตรแล้วนะ ไป เทอร์โบรัวๆไปครับผม พวกมาเล่นไม่มาท่านผู้ชมดูดิ เอ้ยเอาจริงดิ กด spacebar ค้างไว้ครับผม สูตรผมนะ ดูดิว่าจะเข้าป่ะ โอ้โหเปิดฟรีแบบว่ากินเงินฟรีๆไปเลยครับผม โหยอมเฮ้ยอย่างเงี้ย ยากเกินนะช่วงนี้ PG เป็นไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเป็นละ200แม่งเลยครับผมร้อนละ มาดิ ฮัลโหล โอ้โห100 กว่าบาทจ่ายถูกเกิน โอ้โหไม่ได้ลุ้น scatter ท่านผู้ชม ขอบ่นหน่อยเถอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย scatter สักทียังไม่ลุ้นเลยครับ อือหือ ท่านผู้ชมต้องยอมไหมเนี่ย ไม่เข้าจริงครับ ผมจะลองเทอร์โบไป3 รอบกันนะไป มาแล้วท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมมันต้องมานะท่านผู้ชมนะ เก็บวายไปเรื่อยผมมันต้องเก็บวายนะเพื่อปลดล็อกนะท่านผู้ชมนะโอ้โหมันมีกระตุกด้วยผมว่ามันโกงเราวะที่กระตุกกระตุกเนี่ย หรือคิดเอง วายมาทีละ2ตัวดิเพื่อน พระถังมันจะเปลี่ยนเป็นวายผมท่านผู้ชมนะแล้วได้รอบเพิ่ม2รอบนะ ต้องได้เงินนะท่านผู้ชมนะทุนเรา12,000อ่ะ 12,000 หรือ 14,000 ไม่ได้ดูด้วยลืมแล้วด้วย ต่อไปครับผมหงอคงเปลี่ยนเป็นวายนะวายต้องมาทุกเปิดนะโอ้โหพระถังซัมจั๋งไม่มีเลยเหรอ โอ้โหข้าวซุนหงอคงเป็นวายท่านผู้ชมนะเดือดกว่านี้บอกเลย วายไข่ตัวเดียวผมมาหน่อยเพื่อน ท่านผู้ชม วายต้องมาผม วายต้องมาโอ้โหไม่มาเพื่อนวายไม่มาหยาบเลยอย่างงี้นะ ได้ไม่กี่บาทเองครับผมท่านผู้ชมนะเหลืออีก3รอบนะวายไม่มานะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะ เห็นแล้วปวดหัวป่ะ ผมไม่น่าเลือกเกมผิดเลยว่ะชีวิตเปลี่ยนเลย ไม่ได้เงินด้วยครับอย่างเงี้ย เยี่ยม ไม่เล่นแล้วท่านผู้ชมนะฝากไปแค่นี้แล้วกันนะ คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีแล้วท่านผู้ชมนะพอแล้วท่านผู้ชมนะ พอแล้วผมขาดทุนไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราจะไปเกมอื่นกันนะผมท่านผู้ชมนะพอเลยครับผมท่านผู้ชมนะออกครับผม ผมยังไม่เลิกนะอย่าเพิ่งไปไหนครับผมท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งไปไหนนะบอกแค่นั้นเองครับผมว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะมาครับผมมาวัดเลยพิฆเนศอันนี้เลยนะผม ไม่รอลีลาแล้วท่านผู้ชมนะ ร้อนเลยครับผมท่านผู้ชมนะโอ้โหเข้า scatter ไม่ได้เงินครับผมเปลี่ยนเกมทันทีครับผม มา scatter ไม่ได้เงินใช่ไหมท่านผู้ชมนะมาวัดกันเลยครับผมที่ 7,500 บาทไปเลยครับผมท่านผู้ชมวัดเลยนะไม่ต้องอย่างมากมายนะลีลาไม่ชอบครับผมไปเลยมายังไงก็ได้มาดิเลข10โอ้โหมาแล้วผมวาย2ตัวเรียบร้อยครับผมบิงโกโอ้เลข10แค่นั้นเองครับผมท่านผู้ชมไก่กาปลากระป๋องมากนะ เปลี่ยนดีๆเพื่อนเปลี่ยนดีๆโอ้โหเปลี่ยนผู้หญิงคงได้เงินนะเพื่อนเอ้ยโอ้โหวายอยู่ข้างหลังครับผมสุดยอด ยอดแห่งความเกลือ โอ้โหเลข10เลข10อย่างงี้ดิ ตัวคิวมันจะมาได้ยังไงอะเพื่อนเอ้ยดีนะมีวายผมท่านผู้ชมนะ เครื่องเทศนะผม มาหน่อยเพื่อนนะ โอ้โหไม่ได้ต่อผมท่านผู้ชมนะเหลือ3รอบแค่นั้นเอง ตัวเอได้ไหม เรียบร้อยคำขอคำนั้นได้ผลครับผมท่านผู้ชมนะสุดจอไปดิสุดจอคูณ18เรียบร้อยครับผม11,000 บาทครับผม ตัว A มาไหมสวยงามเพื่อนนะเลข10ยังได้อยู่ครับผมสวยงามนะ โอเค รู้เรื่องนะท่านผู้ชมนะ รู้เรื่องนะสุดกราฟไปดิ กราฟก็รู้เรื่องนะเปลี่ยนเกมชีวิตเปลี่ยนเลยท่านผู้ชมนะกำไรเปล่าไม่รู้นะเอาทุนมาเท่าไหร่ไม่รู้นะ โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้แหละท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฟื้นกลับมาได้ไม่รู้กำไรหรือเปล่านะผมก็ลืมว่าทุนผมเท่าไหร่นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย